เปลวจะพาทุกคนไปดูประเพณีวัฒนธรรม แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงปีใหม่ของบ้านเปลวค่ะ และรวมไปถึงวิถีชีวิตแล้วก็อาชีพที่เก่าแก่ที่หาดูได้ยากมากๆในตอนนี้ ไม่ต้องรอช้าค่ะ เราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะ เปลวจะพาทุกคนไปดูอาชีพที่เก่าแก่ เป็นอาชีพเลี้ยงตัวไหมค่ะ เป็นอาชีพที่หาดูได้ยากมากๆนะคะ แต่ว่าบ้านเปลวยังโชคดีที่ยังมีให้ดูค่ะพรีเซนเตอร์ทั้งสองคนนี้นะคะ ก็เป็นป้าของเปลวเองเลย ก่อนที่จะมาถึงขั้นตอนสาวไหมที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ต้องผ่านการเลี้ยงตัวไหมมาก่อน ในช่วงนี้ที่เปลวมานะคะ ก็เป็นช่วงที่น้องฟักตัวเป็นไหมหมดแล้วก็เลยไม่ได้เห็นตัวน้องนะคะ ไหมที่เราทำการสาวออกมานะคะ ก็จะได้ไหมสดแบบนี้แล้วเราก็เอาไปถักทอได้เลย โชคดีมากเลยนะคะ ที่ตอนนี้มีให้ดูทั้งหมด สอง แบบเลยค่ะ เป็นการสาวไหมด้วยมือ แล้วก็การสาวไหมด้วยเครื่อง ต่อไปเปลวจะพาทุกคนไปดูประเพณีวัฒนธรรมที่จัดขึ้นในบ้านของเปลวค่ะ เป็นงานขึ้นบ้านใหม่ค่ะ เป็นภาพบรรยากาศที่เปลวชอบมาก เพราะว่าจะเป็นเหมือนการรวมญาติ ญาติพี่น้องก็จะมาช่วยกันทำกับข้าวคนละไม้คนละมือ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ พอเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกหายเหนื่อยมากเลยค่ะ กับการที่เราไปทำงานต่างถิ่น พอกลับมาบ้านก็เห็นญาติๆมารวมกัน แล้วก็มีความสุขด้วยกัน มันเป็นอะไรที่ happy มาก เป็นงานขึ้นบ้านใหม่ที่จัดง่ายๆ เรียบๆ แต่เต็มไปด้วยความสุขค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการแห่ผ้าป่าสามัคคีค่ะ ภาพบรรยากาศที่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็น แต่ว่าเปลวอาจจะเห็นบ่อยมากๆ เราจะตื่นกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ มาช่วยกันทำกับข้าว ก็จะมีชาวบ้าน มีญาติๆมาช่วยกันค่ะ นางทำกับข้าวไปด้วยแล้วก็พูดคุยกันไปด้วยมันสนุกมากๆเลยนะคะ ช่วงที่แห่ผ้าป่าเข้าวัดนะคะ ก็จะมีความสุขกันทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือว่าผู้ใหญ่ ต่อมาเป็นประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมที่ครอบครัวของเปลจะทำเป็นประจำทุกปี จะเป็นการไหว้บรรพบุรุษค่ะ ในความจริงแล้วก็จะมีวันไหว้บรรพบุรุษอยู่แล้ว แต่ที่เราจะเลือกทำในวันปีใหม่ด้วยเนี่ย เพราะว่าเป็นวันที่ญาติญาติกลับมารวมกันค่ะ แล้วก็ไหว้บรรพบุรุษเพื่อสิริมงคลในการต้อนรับปีใหม่ด้วย ภาพนี้เป็นภาพที่เปลชอบมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นภาพที่หาดูได้ยาก แล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตหลังจากที่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปเนี่ยมันจะมีภาพแบบนี้ให้เราได้ดูอยู่ไหม ตอนนี้แม่ก็เลยกำลังฝึกให้เปลกำลังทำในสิ่งเหล่านี้ค่ะ เพื่อที่ในวันข้างหน้าเราก็จะได้สืบสานวัฒนธรรมแบบนี้เอาไว้ให้ได้นานๆ กลับบ้านรอบนี้สนุกนะคะ ถึงจะไม่ได้เก็บภาพท้องฟ้ามาฝากทุกคน แต่ก็ได้ภาพที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขมาให้ทุกคนได้ดู ความสุขแบบนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ที่ไหนก็จะหาได้นะคะ ก็ต้องเป็นบ้านเราเท่านั้นค่ะ คุ้มค่ามากเลยนะคะ กับการฝ่ารถติดหลาย ๆ ชั่วโมง เพื่อที่เราจะได้มาเจอกับบรรยากาศแบบนี้ กลับมาเติมความสุขแล้วก็หอบความรักกลับไปค่ะ และนี่ก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็วิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความรักแล้วก็ความสุข และเป็นสิ่งที่คนทำงานไกลบ้านแบบเราไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเลยค่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว อยากให้ทุกคนมาช่วยกันแชร์จังเลยค่ะ ว่ากิจกรรมที่บ้านประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง เพราะเบลเชื่อว่าในทุกพื้นที่มักจะมีประเพณีแล้วก็กิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป แต่ทุกๆ อย่างก็ล้วนเป็นความสุขของแต่ละคนค่ะ ว่างๆลองมาแชร์กันนะคะ หรือว่าลองแชร์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เบลอยากจะอ่านของทุกคนนะคะ รออ่านความสุขของทุกคนอยู่นะคะ